เชลซีแพ้ในเกมไปเยือนเวสต์แฮมเราเรียนรู้อะไรจากเกมนี้ได้บ้าง วันนี้เราจะมาคุยหลังเกมกันนะครับ กับช่อง wowfootball ครับ อย่าลืมฝากกด Subscribe อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง wowfootball ด้วยนะครับ เรื่องราวการวิเคราะห์ในมุมของฟุตบอลติดตามได้ในช่องนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าผิดหวังนะครับสำหรับเชลซีครับ โดยเฉพาะในช่วงท้ายที่เวสต์แฮมเหลือผู้เล่น 10 คนด้วย แต่ว่าก็ทวงประตูตีเสมอไม่สำเร็จ แถมก็มาโดนลูกจุดโทษย้ำชัยไปอีกนะครับ มาพูดถึงเรื่องของการจัดทัพกันหน่อยนะครับ เชลซีจัดทัพในเกมนี้ก็ปรับเปลี่ยนจากเกมนัดแรกแค่ตำแหน่งเดียว นั่นก็คือลีสเจมส์นะครับที่ก็มีปัญหาการบาดเจ็บอย่างที่ทราบกัน แล้วก็ต้องให้ทางด้านของ กุสโตนะครับมาโลกุสโตลงสนามในตำแหน่งของวิงแบ็กฝั่งขวาแทน ที่เหลือก็เป็นชุดเดิมๆที่เล่นอยู่เลยนะครับ มีโควิล มีเตียโกซิวา มีทางด้านของ ดิซาซี่เป็น 3 เซนเตอร์ วิงซ้ายก็ใช้ เบนชิเวล กลางก็ยังน่าสนใจนะครับ แม้ว่าจะได้ตัวใหม่มา 2 คน แต่ว่าไคเซโดขออภัย เริ่มต้นจากตัวสำรองเท่านั้นนะครับ คอนอร์กาลาเกอร์เล่นตัวรับเหมือนเดิม เอนโซเฟอร์นันเดสเป็นตัวอิสระที่จะทำเกมรุกอยู่หลังตัวรุกด้านบนก็คือทางด้านของดาวรุ่งอย่างชูวูอูเมกานะครับ มีตัวอย่างลาฮีมสเตอร์ลิงแล้วก็หน้าเป้าก็เป็นนิโคลัสแจ็กสันนะครับ เกมนี้เริ่มต้นมาก็ไปโดนเร็วเลยนะครับในช่วงแรก คือผมมองเกมนี้กับเกมแรกที่เจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยเราเห็นสิ่งที่มันเหมือนกันก็คือเชลซีเป็นทีมที่ออกสตาร์ทได้ไม่ดีทั้ง2เกมนะครับ เกมนี้ช่วงแรกนักเตะที่ ลงมาได้โอกาสในเกมนี้อย่างมาโลกุสโตก็ดูจะปรับจังหวะต่างๆกับเพื่อนร่วมทีมในช่วงแรกได้ไม่ดีนะครับ มีจังหวะเสียมีจังหวะพลาดให้เห็นอยู่หลายครั้ง แล้วก็ทีมก็มาโดนลูกเตะมุมซึ่งคอนอร์กาลาเกอร์จังหวะนี้ก็พลาดไปหน่อยนะครับ โอเคแหละ เรื่องของการตามประกบตัวต่อตัวเนี่ยเขาเป็นรองคนที่ทำประตูได้นั่นก็คือนายเยฟอาเกิร์ตอยู่ไม่น้อยในการทักษะการเล่นลูกกลางอากาศ แต่เพียงแต่ว่าอันนี้คอนอร์กาลาเกอร์ก็ต้องไปเรียนรู้นะครับ การเสียเหลี่ยมโดนนายเยฟอาเกิร์ตเหมือนผลักเข้าใส่หน่อยนึง แล้วก็เขาหลุดตำแหน่งโดนหม่งแบบนั้นก็คือก็ต้องโทษกาลาเกอร์แหละครับ ก็ต้องเรียนรู้ไปกับการตามประกบผู้เล่นที่เล่นลูกกลางอากาศดีๆนะครับ ด้วยความที่เชลซีเองก็เอาผู้เล่นสูงใหญ่เนี่ยไปยืนคุมในโซนพื้นที่สำคัญสำคัญไว้ แต่ก็ต้องชมการเตะของ เจมส์ วอร์ดพราวด้วยนะครับ คือเตะโค้งได้ดีมาก แล้วก็บอลก็มาลงหัวของนายเยฟอาเกิร์ตพอดี เชลซีที่วางขุมกำลังที่โหม่งเก่งๆ ไว้ในจุดอันตรายเนี่ย บอลมันก็ด้วยความที่โค้งมาเร็วนะครับ ก็หนีจุดอันตรายของเชลซีได้หมด มาจนถึงนายเยฟอาเกิร์ตก็โหม่งเข้าไป ก็ถือว่า โทษการประกบตัวได้ครับ แล้วก็แต่ก็ต้องชมกับจังหวะเปิดของเจมส์วอร์ดพราวด้วย แต่ก็อย่างน้อยเราก็เห็นเหมือนกับเกมนัดแรกคือพอเชลซีโดน แล้วก็ตั้งเกมของตัวเองได้ดีขึ้นนะครับ พอมีจังหวะได้เชื่อมเกมได้พยายามที่จะต่อบอลขึ้นไป ก็ดูทำได้ดีแล้วก็สร้างสรรค์โอกาสได้เรื่อยๆนะครับนักเตะอย่างชูวูอูเมกาทั้งวันนักคนทำประตูก็คือชูวูอูเมกานี่ก็เล่นได้ดีนะครับ ถือว่าความจริงถ้าดูเรื่องของประวัติเขาเนี่ยเขาคือกลางดาวรุ่งที่ดีมากๆ อังกฤษเคยเป็นแชมป์ฟุตบอลแชมป์ฟุตบอลเยาวชน U19 ก็เป็นเขานี่แหละที่เป็น key man สำคัญนะครับในการเป็นแชมป์ยุโรปนะก็เล่นดีมากแล้วก็ดึงมาจากวิลล่า ปีนี้ก็เชื่อว่าจะได้โอกาสเยอะแถม เอ็นคุนคูเจ็บไปด้วยชูอูเมกาก็ได้ลงเล่นในเกมนี้ คืออุตส่าห์ยิงประตูตีเสมอให้กับทีมได้แต่ก็โชคร้ายของชูอูเมกานะครับที่ก็เจ็บไป ส่วนหนึ่งในเกมนี้เนี่ยก็โชคร้ายของเชลซีก็มาจากจังหวะที่ได้จุดโทษนะครับ มีโอกาสพลิกขึ้นนำได้ 2-1 แต่ว่าคนที่ยิงพลาดก็คือเอนโซเฟอร์นันเดสคือเรื่องที่น่าสนใจนะครับความจริงจุดโทษของเชลซีเนี่ย ถ้าย้อนกลับไป 18 จุดโทษหลังของเชลซีเนี่ยนี่เพิ่งจะเป็นการพลาดครั้งที่ 2 เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าที่น่าแปลกก็คือเวลาพลาดเนี่ยก็ดันมาพลาดกับเวสต์แฮมทั้ง 2 ครั้งนะครับ ครั้งแรกที่พลาดก่อนนั้นก็เป็นจอร์จินโญ่นะยิงพลาดในเดือนเมษายนปี 2022 นะครับ มาคราวนี้ก็พลาดอีกสำหรับเอนโซเฟอร์นันเดส ส่วนคนที่เรียกจุดโทษได้สถิติตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับราฮีมสเตอร์ลิงซึ่งความจริงเกมนี้ผมชอบนะ ผมว่าสเตอร์ลิงดูมีความมุ่งมั่นแล้วก็ คือเห็นเขาเล่นดีอ่ะเห็นเขาเล่นแล้วมีประโยชน์อ่ะสำหรับเกมนี้สำหรับราฮีมสเตอร์ลิงนะผมว่าผมโอเคสำหรับเขานะครับราฮีมสเตอร์ลิงนี่เป็นการเรียกจุดโทษได้ลูกที่ 24 ของราฮีมสเตอร์ลิงแล้วนะครับทำลายสถิติสูงสุดก่อนหน้านี้ก็คือเจมี่วาร์ดี้ที่เรียกลูกจุดโทษได้ 23 ลูกนะครับ ตอนนี้สเตอร์ลิงก็กลายเป็นคนที่เรียกจุดโทษได้เยอะที่สุดในพรีเมียร์ลีกไปแล้วนะครับ 24 ลูก พูดถึงจุดโทษ เรื่องนี้ก็จะบอกว่าโชคร้ายทั้งหมดก็เป็นได้นะครับ เพราะว่าเชลซีเองก็มา คือยิงพลาดถูกไหมแล้วถ้าเราดูภาพช้าเนี่ยจุดโทษจังหวะนี้มีผู้เล่นของเวสต์แฮมก็คือโทมัสซูเชกเข้าไปก่อนที่เอนโซเฟอร์นันเดสจะยิงนะครับ แล้วที่สำคัญโอเคแหละ ถ้ามี VAR เนี่ยถ้ามีคนเข้าไปก่อน แล้วมันไม่มีผลกับเกม มันก็จะ ว่าไปอย่างแต่เนี้ยคือพอจังหวะโดนเซฟโดยอาเรโอล่าปุ๊บเนี่ยบอลมันมาเข้า จังหวะสกัดของโทมัสซูเชกด้วยนะครับซึ่งก็สกัดโดนบอลด้วยภาพช้าของการถ่ายทอดสดในอังกฤษเนี่ยก็พยายาม replay มาในช่วงพักครึ่งหลายครั้งว่าจังหวะของโทมัสซูเชกสกัดโดนหรือเปล่าซึ่งบอลมันก็เปลี่ยนทิศนะ พอบอลเปลี่ยนเนี่ยคือมันไม่ต้องใช้ดุลยพินิจอะมันคือเรื่องถ้าเป็นภาษาที่เขาใช้กันก็คือ fact อะคือความจริงที่ทุกคนตัดสินต้องตัดสินมาตรฐานเดียวกันว่าผู้เล่นคนไหนเข้าไปในกรอบเขตโทษก่อนที่จะยิงแล้วมีส่วนกับการเล่นก็คือการตามซ้ำหรือตามสกัดออกเนี่ย ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้วเป็นฝ่ายรับแล้วบอลยิงไม่เข้าต้องยิงใหม่นะครับแต่ว่าก็คือเรื่องนี้ก็ต้องโทษกับอังกฤษเองแหละบางทีเขา พยายามบีบ VAR ให้มันตัดสินด้วยความเร็วอ่ะคือไม่อยากจะใช้เวลากับ VAR นานเกินไปความละเอียดมันก็เลยไม่เต็มร้อยก็เลยทำให้จังหวะนี้เชลซีพลาดโอเคแหละคุณพลาดจุดโทษยังไม่พอแทนที่คุณจะต้องได้โอกาสยิงใหม่ก็กลายเป็นว่าสุดท้ายไม่ได้ยิงใหม่อีกนะครับก็คือสิ่งที่ต้องเอามาพูดถึงนะเรื่องของกฎกติกาอย่างที่บอกไปเรื่องนี้มันไม่ใช่ดุลยพินิจนะครับมันคือแฟกต์ความจริงที่ผู้ตัดสิน100คนตัดสินอยู่ในกฎกติกาเดียวกันต้อง ยิงใหม่นะครับลูกนี้ยืนยันตรงนี้เลยนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคร้ายไปสำหรับเชลซีนะครับมาถึงครึ่งหลัง เชลซีเปลี่ยนตัวอย่างที่บอกไปว่าทางด้านของชูเมกาเนี่ยเจ็บไปในช่วงท้ายครึ่งเวลาแรกถูกไหมแล้วเชลซีเปลี่ยนในช่วงครึ่งหลังตอนแรกผมก็ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะโปเชติโน่จะเปลี่ยนทีมแบบไหน สุดท้ายเขาก็เลือกที่จะใช้ผู้เล่นอย่างมูดริกลงมาก่อนนะครับสำหรับผมมองว่าตรงนี้มันเปลี่ยนได้หลากหลายคือจะเปลี่ยนเอาไคเซโดลงมาก็ได้แล้วก็ให้คอนอร์กาลาเกอร์ขึ้นไปเล่นตัวรุกเพราะว่าน่าจะเป็นตำแหน่งที่ผมว่าคอนอร์กาลาเกอร์น่าจะถนัดกว่าการเล่นเป็นตัวรับด้วยซ้ำไปแต่สุดท้ายเลือกมูดริกก่อนแล้วพอมูดริกลงมาตำแหน่งการยืนของชูวูเมกามันคือกลางรุกตรงกลางพอมูดริกลงมาเล่นกลางรุกตรงกลางมันก็ลักลั่นอ่ะคือตรงๆก็คือมันไม่ตำแหน่งที่มูดริกถนัดอ่ะจังหวะต่างๆเวลาจะเติมเวลาจะใช้ความเร็วผมว่าก็ไม่ใช่จุดที่มูดริกทำได้ดีนั่นคือปัญหาอย่างแรกนะครับซึ่งก็สุดท้ายเกมครึ่งหลังเริ่มมาเชลซีก็พยายามเดินหน้าเข้าใส่นะแต่สุดท้ายก็มาพลาดโดนลูก 2-1 แบบไม่น่าโดนนะครับถามว่าไม่น่าโดนเป็นเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่ดิซาซี่เนี่ย เหมือน เล่นไม่ละเอียดไปหน่อยนะครับไป เคลียร์บอลไม่ดีแล้วก็โดนสวนกลับมาแล้วก็ดันไปปล่อยให้ กองหน้าอย่าง ทางด้านของ มิเคลอันโตนิโอยิงลอดเข้ามาอีกนะครับก็ทำให้เหมือนกับหละหลวม ตอนนั้นเนี่ย คู่หูเซนเตอร์อีก2คนทั้งโควิลแล้วก็เตียโกซิลวาก็ไม่ได้อยู่ตำแหน่งที่จะช่วยอะไรแล้วเพราะว่าเหมือนกับว่าทุกอย่างมันเหมือนเอนซาซี่จะตัดบอลได้แล้วแต่ว่าเขาไปพลาดในการออกบอลเองแล้วก็โดนหยอดเร็วกลับมาโดยเจมส์วอร์ดพราวนะครับก็เลยทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นลูก 2-1 พอโดน 2-1 เชลซีก็ยังเร่งขึ้นมาผมก็ยังมองว่า คือมันก็ยังมีเรียกได้ว่าเวลาแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะเอาประตูคืนกลับมาได้แต่ยังโชคดีอีกที่ เวสต์แฮมไปเหลือผู้เล่น10คนนะครับนายเยฟฟาเกิร์ตไปโดน2เหลืองนั่นคือโอกาสของเชลซีละพอเหลือ10คนเชลซีก็มีการปรับเปลี่ยน ซึ่งการปรับเปลี่ยนอ่ะจริงผมเป็นคนที่ชอบโปเชตติโน่นะแต่ผมว่าการปรับเปลี่ยนของโปเชตติโน่ เมื่อวานนี้เนี่ยมันไม่ค่อยโอเคอย่างแรกเลยก็อย่างที่บอกไปแหละการเลือกเอามูดริกมาเล่นตรงกลางแล้วอย่างที่2ในการปรับเปลี่ยนในการเปลี่ยนตัวของเขาเนี่ยก็คือ ให้ ไคเซโดลงอันนี้ผมมองว่าควรจะทำอยู่แล้วนะครับเพราะว่าโอเคแหละคุณก็ต้องถอด ผู้เล่นเกมรับออกแล้วก็ส่งไคเซโดลงมาแล้วก็ปรับไปเล่นเกมรุกมากขึ้นแต่ผมก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมต้องถอดเบนชีเวลด้วยนะครับความจริงเบนชีเวลถ้าเป็นแบ็กซ้ายก็น่าเป็นแบ็กซ้ายที่เติมได้ดีตอนแรกผมยังมองว่าเขาน่าจะเลือกถอดทางด้านของ มุสโตมากกว่าซึ่งก็มีคนที่พอจะเล่นได้อย่างดีซาซี่ก็น่าจะมาประจำการตำแหน่งแบ็คขวาแบบจำเป็นได้นะครับแต่ว่าโอเคแหละสุดท้ายเขาก็เลือกให้โควิลไปเล่นแบ็คซ้ายแล้วก็ ถอดเอาเบนชิเวลออกปรับมาเล่นเป็น 4-3-3 แนวรับเหลือ 4 คนไคเซโดเล่นกลางตรงกลางแล้วก็ให้เอนโซเฟอร์นันเดสคอนอร์กาลาเกอร์ขึ้นไปมีอิสระในเกมรุกหน่อยแล้วข้างบนก็ มูดริกเล่นด้านข้างแถมมีลาฮีมเซอร์ลิงแล้วก็หน้าเป้าก็ยังเป็นแจ็คสันเกมก็นวดเข้าใส่แหละครับแต่ว่าโอกาสจบจะมันหาได้ไม่ง่าย แล้วพอเปลี่ยนคนที่2แล้วเนี่ย เวสต์แฮมเหลือ10คนปัญหาของเชลซีมันเริ่มมีให้เห็นตรงที่ว่าคือพอเปลี่ยนคนที่2แล้ว ทีมต้องเป็นฝ่ายบุกเข้าใส่แต่พอหันมาดูที่ซุ้มม้านั่งสำรองเนี่ยตัวที่มันจะลงมาพลิกเกมของโปเชตติโน่มันมีน้อยจริงๆนะครับก็เลยทำให้เชลซีเปลี่ยนแท็กติกได้อีกไม่เยอะมีการเปลี่ยนตัวเพิ่มเติมมาอย่างทางด้านของ เกมครึ่งหลังก็มี มาดูเอเก้ถูกไหมลงสนามมาเล่นเป็นตัวสำรองคนที่3อันเนี้ยก็ต้องการตัวด้านข้างก็ถอดคอนอร์กาลาเกอร์ออกไปก็ให้มาดูเอเก้มาเล่นเป็นตัวรุกทางฝั่งขวาแต่ก็ถือว่า มีโอกาสแหละมีโอกาสพาบอลเข้าไปกดดันได้แต่ว่าก็ยังไม่จะแจ้งสักเท่าไหร่ซึ่งเวสต์แฮมเองเขาเหลือ10คนก็ไม่มีทางเลือกแล้วเขาก็ลงไปเล่นเกมรับอย่างเดียวในขณะที่ พอมองสำรองอีกพอเปลี่ยนเอามาดูเก้ ลงไปแล้วเนี่ยสำรองคนอื่นมันแทบไม่เหลือแล้วนะครับมีแต่เด็กๆทั้งนั้นแล้วก็สุดท้ายก็ไม่มีทางเลือกจริงๆนะครับส่งดาวรุ่งวัยแค่20ปีอย่างเมสันเบอร์สโตลงมาซึ่ง ก็อย่างที่บอกคือทีมถ้ามันจะยกระดับขึ้นมาเป็นทีมลุ้น อย่างโซนแชมเปี้ยนส์ลีกหรือว่าโซนลุ้นแชมป์เนี่ยคือตัวสำรองมันต้องมีตัวที่จะพร้อมพลิกโอกาสหรือว่าเปลี่ยนเกมได้มากกว่านี้แต่ว่าเด็ก20ปีที่ก็โอ้โหลงมามันก็ไม่มีแทบจะหวังอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับเวสต์แฮมก็ง่ายเลยพอเชลซีไม่มีตัวทีเด็ดที่จะลงมาพลิกลงมาเปลี่ยนเกมอะไรเนี่ยเวสต์แฮมก็ตั้งรับอย่างอดทนแล้วก็สุดท้าย ผมว่าช่วงท้ายๆก็แทบจะไม่มีโอกาสที่จะไปกดดันอาจจะมีแค่ลูกยิงของมาดูเก้ที่ฉลับแล้วก็โดนอาเรโอล่า เซฟได้นั่นน่าจะเป็นโอกาสที่ใกล้เคียงที่สุดละแถมมาโดนลูกจุดโทษ ถามว่าไคเซโดพลาดเสียจุดโทษผมก็เฉยๆนะครับมุมของผมฟุตบอลมันก็มีจังหวะเข้าช้าได้แหละหลายคนจะไปแซวเรื่องค่าตัว100 กว่าล้านแล้วลงมาเสียจุดโทษอีกคนนึงค่าตัว100 กว่าล้านเหมือนกันยิงจุดโทษไม่เข้านี่ก็มันก็เป็นมุมที่มันโดนแซวเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับฟุตบอลคุณมาด้วยค่าตัวแพงแล้วคุณพลาดมันก็ต้องแบกรับความกดดันแล้วก็ถ้าพลาดมันก็โดนแบบนี้อยู่แล้วแต่ว่าถามว่าไคเซโดโดยรวม ผมว่าลงมาก็ทำให้เกมความสมดุลมันโอเคขึ้นนะครับแต่ว่าปัญหาอย่างที่ผมบอกไปแหละก็เป็นเรื่องของตัวอื่นๆที่จะลงมาสลับผลัดเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเรื่องของ โมเมนตัมของเกมที่ตัวสำรองลงมาแล้วมันขู่เกมรับได้อันเนี้ยมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ พอจบเกมนัดนี้เนี่ยพอเราเห็นภาพต่างๆชัดเจนพอมีไคเซโดมา มันก็ต้องดูอีกผมยังคิดจริงๆเลยว่าเอ๊ะการเล่นหลัง3สำหรับเชลซีมันดีจริงๆกับทีมชุดนี้หรือเปล่าถ้าคุณมีกลางรับอย่างไคเซโดการที่จะไปเล่นโดยที่มีตัวริมเส้นที่เป็นตัวริมเส้นคุณภาพอย่างมูดริกเอยหรือแม้กระทั่งลาฮีมสเตอร์ลิงเอยที่จะได้โชว์ในมุมของตัวเองมากกว่าถ้าออกไปอยู่ด้านข้าง ผมว่ามันน่าจะช่วยทีมได้ดีกว่านี้นะครับการเล่นหลัง3แล้วโอเคแหละจะอาศัยแบ็คแม้ว่าเชลซีจะมีแบ็คที่ยอดเยี่ยมทั้งเบนชิเวลรวมไปถึงลีเจมที่เจ็บอยู่แต่ผมยังมองว่า ถ้าเป็นตัว รุกที่มีตัวด้านข้างและแถมมีแบ็คเติมเข้าไปอีกมันก็ยิ่งเพิ่มความน่ากลัวตรงนี้แล้วมันจะได้ใช้กลางที่มีอยู่แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่าลืมว่าถ้ามีไคเซโดเล่นกลางรับมีเอนโซเฟอร์นันเดสไหนจะมีคอนอร์กาลาเกอร์รวมไปถึงลาเวียก็อาจจะเป็น3กลางหรือแม้ทั้ง2กลาง 4-2-3-1 ในแบบที่ โปเชโนชอบก็เป็นได้ก็ต้องรอดูนะครับว่าสุดท้ายถ้ามากันครบๆหรือแม้กระทั่งเกมต่อไปจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของระบบการเล่นหรือเปล่าแต่ผมยังมองว่า แผนที่เป็นวิงแบ็กเชลซีจะใช้ตัวรุกริมเส้นที่มีดีๆ อย่างมูดริกเนี่ยได้น้อยไปหน่อย แล้วก็จำนวนผู้เล่นตรงกลางที่น่าจะลงแบบมีคุณภาพก็จะน้อยไปด้วย ผมมองแบบนั้นนะครับ ก็ต้องรอดูแหละว่าหลังจบเกมนี้เกมต่อไปโปเชติโน่จะมองแบบไหนนะครับ การแพ้ตั้งแต่นัดที่ 2 ของซีซั่นแม้ว่า 2 นัดจะมีแค่คะแนนเดียว แต่ว่าการเล่นกับลิเวอร์พูลเอยรวมไปถึงการมาเยือนเวสต์แฮมเอยมันก็ไม่ง่ายอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องดูว่าเชลซีจะฟื้นแล้วก็ เห็นความผิดพลาดโปเชติโน่จะปรับปรุงแล้วทำให้ทีมดีขึ้นได้เร็วหรือเปล่า ยังไงก็ยังมีอีกหลาย ๆ เกมให้ต้องเล่นแล้วก็มีเวลานะครับดังนั้นก็ต้องเอาใจช่วยแล้วก็เชียร์ต่อไป ก็ถือว่าปีนี้ก็จะพยายามทำคลิปให้แฟนๆเชลซีเยอะๆหน่อยนะครับ ยังไงก็ฝากดูแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกด Subscribe ฝากกดแชร์ในกลุ่มต่างๆให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมวาว จารุวัฒน์ขอบคุณที่ตามเจอใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ